สวัสดีค่ะไรเดอร์ลูกดกแม่เจ็ดแสบนะคะอ่า ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่เราจะไปวิ่งงานนะคะ หลังจากที่หยุดมาตั้งแต่ประมาณวันที่สิบหก ที่ เกิดอาการวูบเนาะแล้วก็รถล้ม ก็มึนหัวก็ยังไม่หายเลยค่ะ ไม่ไม่หมอบอกว่าเอ่อมันจะค่อยๆหายไปเองนะ มันอาจจะใช้เวลาหน่อยค่ะ แล้วก็ ผลตรวจเลือดก็ปกติทุกอย่างนะ <coughs> ผลตรวจเลือดที่ตรวจไปก็ปกติทุกอย่าง เอ่อ แต่ ก็ จากที่เราดูในกลุ่มนะของเชียงรายนะ ตอนนี้ค่ารอบลดลงอีกแล้วค่ะ จากปกติขั้นต่ำ <coughs> ขั้นต่ำจะเป็นยี่สิบเอ็ดบาทนะ ตอนนี้เหลือยี่สิบบาทละ คือ มันแย่ลงทุกวันเลยค่ะแก๊ป ก็ เราก็อายุเยอะแล้วเนาะสี่สิบห้าละ ถามว่าอันตรายต่อตัวเราไหมมันก็อันตรายนะ คือทุกวันนี้แบบเสี่ยงมากเลยถึงแม้ว่าแก๊ปเขาจะมีประกันอุบัติเหตุให้เนาะ <coughs> แต่มันก็ถือว่าเสี่ยงนะคะ แล้ว เฮ้ย ก็มัน เราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเนาะ ก็คงต้องทนวิ่งต่อไปแล้ววันนี้อ่า ก็ เป็นวันแรกหลังจากที่หยุดมาสิบห้าวัน จะลองไปวิ่งดูว่ามันจะไหวไหมเราจะไหวหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าอาการมึนหัว มึนหัวมันยังไม่หายไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะ จะจะไหวสักถึงกี่ชั่วโมงนะ แล้วก็มาดูแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้มาดูยอดล่าสุดกันว่า เราวิ่งได้กี่บาทเราวิ่งถึงกี่โมง ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะว่า มันเป็นจริงไหมอย่างที่เขาพูด มันเหลือแค่ยี่สิบบาทจริงไหม อืม ตอนนี้ก็ มันภาระมันยังเยอะอยู่เนาะ ทำ YouTube ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ ทำมาถามว่าทำมากี่ปีแล้วเราก็ทำมาเกือบสิบปีแล้วนะ เนื่องจากแบบเราไม่ค่อยมีเวลา อัดคลิปลง แล้วก็บางทีแบบ อัดคลิปลงแล้วไม่มีคนดู นะเขียนคิ้วแป๊บนึง ใช่นี้ไม่ใช่ อืม อัดคลิปแล้วไม่มีคนดู ไปดูเหอะคลิปเราอะ มีคนดูคนสองคน มันจะไปผ่านกฎได้ไงแล้วก็อย่างว่าเนาะก็คลิปเราอาจจะไม่ค่อยมีสาระเราทำไปเรื่อยค่ะ อยากอัดคลิปอะไรก็อัด มันก็เลยแบบ อ่า YouTube เขาอัดเขาเขาเขาก็เลยอาจจะไม่แบบ อ่าเขาเรียกอะไรไม่ดันดันคลิปเราอะ เมื่อก่อนเป็น พี ซี เนาะแต่งหน้าทุกวันเขียนคิ้วทาแป้งทุกวัน มันก็โอเค แต่เดี๋ยวนี้คือแบบอยู่แต่บ้านเนาะ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก่อนหน้านี้คืออยู่แต่บ้าน ไม่ค่อยแต่งหน้าแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ ทาครีม บางทีไม่ใส่แป้งเลย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่เนาะ คือเพราะว่าเราก็อยู่บ้านอะเราก็ไม่รู้จะแต่งให้ใครดู แต่ก็ มีบางคนเขาก็บอกว่าแต่งๆไปเถอะเผื่อ เผื่อนู่นนี่นั่นเผื่อผู้ชาย <laughs> มันเห็น แต่ก็อย่างว่าเนาะก็คนมันไม่ชอบแต่งเนาะเราไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ <coughs> ก็อาจจะมีแบบทาลิปบ้าง <sighs> อะไรบ้าง อืม